สวัสดีครับ ผมหนุ่มครับ วันนี้จะพาชมงานนะฮะ Smart SME Expo นะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของสบายนะครับ และนี่คือบูธของสบายสปีดนั่นเองนะครับ เป็นร้านรวบรวมขนส่งนะครับ ซึ่งในบูธของสบายเองก็จะมีหลากหลายบูธนะครับ สบายสปีด สบาย พี โอ เอส นะครับ สบาย พี โอ เอส เนี่ยบูธด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ สบาย พี โอ เอส นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ตัววิดีโอนะฮะ มีเครื่องจำหน่ายบัตรด้วยนะครับ อ่า มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย สามารถเข้าไปชมได้ สบาย Connect Tech นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมที่บูธได้นะครับ สบายวอทครับ อ่า วันนี้นะฮะ วันที่ หก จนถึงวันที่นะครับ เก้า กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมบูธของสบายได้เลยนะครับ